เริ่มเลยเริ่มเลย ยันกล้องบรรยายไปด้วยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้
เอาบอลเราไง
เป็นการแข่งขัน ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของโรงปุ๋ยโดยนำทีมผู้กองเน
อาจารย์กล้องเนี่ย ดาวซันโว
นะครับที่ขณะนี้กำลังวอร์มในสนาม พร้อมที่จะลงแข่งขันเลยนะครับ
เนี่ยลูกนี้ยังกับเตะลูกมะพร้าว
ก็ใกล้จะถึงเวลาการแข่งขันแล้วนี่เดี๋ยวเวลาอีกห้านาทีนะครับ ผู้ชมข้างสนามวันนี้ มากันคับคั่ง
สี่สิบหมด
นะครับ
หมดทุ่มหนึ่งพอดี
หน้าที่อย่างนี้นะครับคือสนามจินดานะครับ ซึ่งมีผู้เล่นของ
นี่แหละบอลนี่เลย แข็งดีลูกนี้แหละ
ส่วนในชุดสีแดงรองเท้าขาวนี่เป็นทีมออสตา จาก เอฟ ซี ลงปุ๋ยนะครับ ออยู่ทางด้านทิศตะวันตกของสนามส่วนในชุดสีน้ำเงิน นำทีมโดยอดุล นะครับ
ครับหมดทุ่มหนึ่ง ครับหมดทุ่มหนึ่งพอดี
ครับตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับเกมเริ่มขึ้นแล้วฝ่ายน้ำเงินเป็นลูกยิงลูกนี้ น้ำเงินในลูกผู้กองจับลูกได้ส่งให้เอกเอกส่งให้ยูยูยูส่งให้โจ้ บอลไปหน้าประตู ลูกออกด้านหลัง ออกสายได้ลูกอยู่ตรงนี้ลูกนี้โอ้โห ลูกนี้น่าเสียดาย